คือท่อทางนี้ครับเมื่อก่อนนะเขาเคยเข้าออกได้แต่แล้วทีนี้ก็คือเขามีการแบบ ท้ากันในบรรดาหมู่ช่างด้วยกันนะครับก็บอกว่าถ้ารอบนี้เข้าออกได้เหมือนเดิมอีกอ่ะเขาจะเลี้ยงน้ำโค้ก3 ขวด แต่แล้วทีนี้ไอ้คนที่ว่าเข้าอยู่ในท่อเมื่อก่อนเขาเคยเข้าออกได้แล้วทีนี้ไม่แน่ใจว่าเขาอ้วนขึ้นหรืออะไรขึ้นหรือเปล่าเขาก็มั่นใจว่าตัวเขาอ่ะจะออกได้อยู่ แต่ทีนี้พอ ท้ากันไปท้ากันมาแบบนี้ครับเขาก็บอกว่าเขาก็จะอยากได้โค้ก3 ขวดไอ้นั้น แต่ทีนี้พอเวลาเขาออกเขาก็ออกไม่ได้ครับทีนี้เขาพยายามจะเอาทางด้านหัวออกมาก่อนเขาออกไม่ได้เขาก็พยายามจะเอาขาออกมาไม่ได้ก็เลิกครับก็ไม่ได้เล่นกันต่อ
แล้วสุดท้ายเพื่อนได้เลี้ยงโค้กไหมคะ
เขา ไอ้คนที่ออกไม่ได้ก็เสียโค้กครับอยากให้ชมคลิปด้วย ความสร้างสรรค์ส่วนคนที่เป็นห่วงผมก็เข้าใจนะครับเรื่องการเป็นห่วง แต่ว่าเราก็ ควบคุมอยู่ตลอดนะครับไม่มีโอกาส ที่ว่าจะเกิดอันตรายอะไรแบบนี้แน่นอนครับคือลักษณะที่หน้างานไม่มีความเสี่ยงนะครับผมพอดีผมก็เป็นหัวหน้างานผมก็ประเมินความเสี่ยงการทำงานอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งงานที่เราก็ไปทำนะครับไม่มีการเกี่ยวข้องกับไฟฟ้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องที่ส่วนใหญ่ที่คนเขาคอมเมนต์มาว่าจะเป็นที่อับอากาศหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเนี่ยคือเรามีการประเมินก่อนเข้าไปทำงานแล้วครับว่าจะเป็นที่อับอากาศหรือเปล่าหรือว่าจะมี จะทำให้ได้เกิดอันตรายหรือเปล่าพอดีผมไม่ได้ถ่ายหมดทุกส่วนแต่ว่าผม ทางตัวนั้นที่มีคนเข้าไปทำเราก็มีการโฟลมโฟอากาศเข้าไปทำงานอยู่แล้วครับมันก็เป็นการคลายเครียดในการทำงานนะครับมันไม่ได้ว่า ไม่ได้ว่าถึงขนาดว่าเราจะต้องซีเรียสกันทั้งวันเล่นกันไม่ได้เลยแบบนี้และอีกอย่างนึงที่ว่าเราทำในคลิปเนี่ยมันก็ไม่ได้ เล่นกันแบบนานเกินจนส่งผลให้เกิดอันตรายที่ว่าบางคนมาเป็นห่วงเรื่องความร้อนเรื่องโน่นนี่นั่นนะครับผมยืนยันได้ว่ามันไม่มีนะครับเพราะว่าเราจะใช้พัดลมใหญ่ตัวหนึ่งเพื่อเป่าเพื่อโฟอากาศที่ว่าเกี่ยวกับการอับอากาศอะไรที่อับอากาศไม่ใช่ว่าทำงานไม่ได้นะครับที่ทำงานที่อับอากาศมันก็ทำงานได้ เพราะว่าเรามีวิธีการแก้ยังไงให้เราสามารถเข้าไปทำงานได้